ให้เมื่อนำหน่อยเด้อ บ่เคยไปเลยขี่ไกลบ่นี่ ไป
โอ้โอ้ปิง
บ้านหนองปิงอ่ะนี่ ห้องการบ้านหนองปิงยังบ่แม่นี่กันนะ
คือว่าอันนั้นอาจจะแยกไปทางบุญหรือเปล่าหรือว่า
วัด กลางบ้านหนองปิงป่าวัดใหญ่ขนาดทุกคน
ปิง
โอ้เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่พุ่น กลางออก ป่าบ้านนี่ต้นเฟือยหลายขนาดทุกคน ต้นเฟือยใหญ่เลยนะ ทางเข้าหมู่บ้าน อ๋อ
สี่สอง
สบายดีผู้สาวที่พากันไปใส่ ฮะ พากันไปใส่นี่ เมื่อใส่
เมื่อเมื่อบ้าน
เมื่อใดกันแล้ว ฮะ
เอาที่เดินได้เด็ก
อ๋อที่ไอ้ถ่ายเมื่อเช้าเดี๋ยว
แม่
โอ้รถรถโอ้ บ้านใดนี่ แก่งเล็กโอ้ไกลบ่แก่งเล็ก ไปนำได้บ่ <laughs> บ่เคยไปแก่งเล็กกันเชื่อ อ๋ออยู่ในบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันเพิ่นบ่นี่ อ๋อ ไป ไปแห้งบ่ คือบ่ทานหมูสะ คือบ่ทานหมู เอาบ้านเดียวกันบ่นะกันแหละ อ๋อ ว่ากำลังรถกลับบ้าน มันแก่งเล็ก คน
เอาเรือไป
ป่าเล็กน้อยโดดน้ำนะ ให้เมื่อนำหน่อยเด้อ บ่เคยไปเลยขี่ไกลบ่นี่ ไป
โอ้โอ้รถรถ
สาวมสี่ ให้เจ้าถิ่นเลี้ยวก่อน มาเรียนจะค้นบนบ้านฮะ อ๋อนึกว่าห้าคนนี้ ผมแม่เนาะ ว่าผู้บ่าวคือโดดน้ำคักแท้ อาบน้ำแรงบ่ฮะพุทธะโอ้ <laughs> อันนี้ทางไปบ้านนะครับ บ้านแก่งเหล็ก เป็นบ้านที่ผมเคยไปนะครับ เอาเบิ่งว่าเด็กน้อย ไปเรียนจากไหนตอนนี้เราห่างมาประมาณสามโลเลยสองสามโลแล้วนะจากโรงเรียน คุณเด็กน้อยมา ถ่ายคลิปว่าน่ะ สปริงเวย์เขามีแบบอัน บ่อนเปิดน้ำนะครับ บ่อน เปิดน้ำก็ชลประทานแต่ว่า แถวนี้บ่ได้เฮ็ดนาปังได้นี่ บ่ได้เฮ็ดนาแซงแต่ว่าเฮ็ดบางที่ แต่แถวนี้บ่ได้เฮ็ด เสียดายน้ำเนาะ เพราะว่าแถวเนี้ยเขาเจ้ามันเป็นเขื่อนส่งมาจากเขื่อนน้ำเทิน น้ำก็เลยหลาย แต่เสียดายมันเฮ็ดนาแซงนะแต่ว่าเฮ็ดเป็นกลุ่มๆเนาะเฮ็ดนาแซงเป็นกลุ่มๆว่า ไกลปานนี้หรอ อ๋อหมกม่วงกระดกขนาด ม่วง ใกล้ฮอดแล้วเหรอ บ้านนี่หาบ้านนี้ข้างในนี่
เขาเอิ้นว่าว่า
ฮะ
น้อง
น้องปี ไปเลยไปอีกบ่ อ่า เจ้าหากลับเมืองกินข้าวเฮือนอยู่ เที่ยงหาเที่ยงไปกินข้าวเฮือนอยู่ ป้า เมื่อฮอดแล้วก็ชาร์จไว้แหละ
ถ้าไปถึงหาเลย
<laughs> ต้องไปทางหน้าเลยไป <laughs> เอาไปใส่ไหน ไปทางไหนไปทางพุทธป่ะ ฮะ ไปทางพุทธหรือไปทางนี้ ข้ามไปพุทธเลย คือเลยใส่เด็กน้อยนะ <laughs> ว้าย <laughs> พี่ตัวพี่ตัวออกมาแล้ว <laughs> แล้วตรงไปได้เฉย โอ้ยเนาะ ป่าแต่แบบเนี้ยสงกรานต์แต่ซิม่วนครับ เป็นคลองระบายน้ำเพราะว่าเขาเจ้าบ่อึดน้ำเขาเจ้ามีเขื่อนหลายเนาะ เขื่อนน้ำเทินนี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน แล้วก็ปล่อยน้ำแบบน้ำแบบไหลแห้งตลอดทั้งปีเลยขณะนี้หน้าแล้งแล้วนะแต่ว่าน้ำยังไหลโคตรแห้งเลยเนาะ เราเลือกทางอันนี้มา มัน น้อยนักนะที่จะเห็นทางแบบนี้ทางแบบ ทางดินแห่แบบบ้านเราเพราะส่วนมากเขาเจ้าจะเป็นหินคุกกับก้อนใหญ่ๆนะทุกคนมันก็เลย ก็เลยทางบนนั้นเท่าไหร่ ตอนนี้บอกอ๋อ บ้านอย่างก็ บ้านอย่าง
เล็ก
ม่วงเล็ก
แกงเหล็ก
แก่งเหล็กอ๋อบ้านแก่งเหล็กทุกคน เมื่อนี้พาทุกคน นำน้องๆตามน้องๆมา พาไปชมบ้านแก่งเล็กนะครับทุกคนบรรยากาศป่ามะม่วงโอ้ยสะออนมะม่วงพอดี อยากกินส้มเลยแบบ อ๋อนี่นี่ ทางเริ่มเป็นหินคุกแบบนี้แล้วมาเลย มันรถโดด หินแบบนี้นะ แต่ด้วยความชำนาญโอ้วัดพระเจ้าใหญ่มากเลยนะ อ๋อมีบุญบั้งไฟว่าแถวนี้ โอ้ สอนกันมา อ่า นี่ครับ
บ้านหนองปิง
บ้านหนองปิงอ่ะนี่ ห้องการบ้านหนองปิงยังบ่แม่นอีกนะ <laughs>
หรือว่าอันนั้นอาจจะแยกไปทางนู้นหรือเปล่าหรือว่า
วัด
หนองปิง
กลางบ้านหนองปิงป่าวัดใหญ่ขนาดทุกคนโอ้ โอ้เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่พุ่น กลางหนอง วัดใหญ่ เมืองวัดเลย เห็น วัดเนี่ย เบิ่งวัดเดี๋ยววัดเดี๋ยว อันนี้ผ่านบ้านหนองปิงไปอีกนะ ก็ยังบ่ฮอดอ่ะ พ่อ โคตรไกลเลยทุกคน บุญแสงทองดี ยังบ่ฮอดนะนี่เป็นบ้านหนองปิง <laughs> คือมาบ้าน บ้านหนองเล็กเหรอบ้านไหนวะ
แกงเหล็ก
บ้านแก่งเล็กแต่ว่าต้องผ่านมาอีกสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านนะทุกคน แล้วเด็กน้อยไปเรียนในเมืองอ่ะ คือเขาไม่ได้ทาง ทางนะทางทางทางแบบนี้ คือใช้เวลาเดินทางนานมากแล้วเด็กน้อยต้องกลับไปกินข้าวเฮือนอีกเนาะ ป่าบ้านนี้ต้นเปือยหลายขนาดทุกคน ต้นเปือยใหญ่เลยนะ ทางเข้าหมู่บ้าน อ๋อ ยังบ่ฮอดอีกนี่ <laughs> ในบ้านเลยนี่นะ เอาเอาเอา ลัดลัดเข้าแล้วก็ออกมานี่คือลบเฮาแหละ อันนี้บ้านหยังสาวๆ อันนี้บ้านหยัง บ้านแก่งเล็กเหรอ อ๋อ ยังไปต่ออีก ยังไปต่ออีกนะยังบ่ฮอดอีกเฮือนเพื่อนน่ะ ลัดก่อน อ๋อพากันมาไกลแท้ ยังไหวผู้สาวน้อยคน ป่าบ้านบ้านนี้ใหญ่ขนาดนั้น นี่ทุกคน ฮอดแล้วบ้านหนึ่ง บ้านแก่งเหล็ก นี่แหละบรรยากาศนี่ครับ ผู้เด็กน้อยไปพู้นละเข้าไปในเฮือนเขาแล้ว อ๋อ ทางวัด ทุกคน เจดีย์นะครับ เจดีย์แบบแปลกมากเลย อ่าแล้วก็ศาลานะครับ ว่าสังเกตว่าแถวนี้นะเขาเจ้าสีล็อกแบบ เป็นตะละเล็กไปเลยนะครับ โอ้ เจดีย์แบบนี้สวยงามขนาดทุกคน พามาชมบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะเข้ามาใหม่ มื้อนี้เรามาเบิ่งว่า บ้านนี้มันอยู่ทางไหน มันมาจากไหนนะครับ แต่ว่ามันมีหลายดอนมากเลยนะครับ มันกว้างมากเลย นี่แหละ ทุกคน บ้านแก่งเหล็กนะครับ เบิ่งในแผนที่ไกลมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะไอ ลองจับพิกัดไปโรงเรียน เส้นทาง ห้าโลนะครับ ห้าโล ห้าโลสองร้อยเมตร จากนี้ไปนะครับ คือประมาณห้าโลถึงหกโลนะครับ และที่สำคัญเด็กน้อยนี่ต้อง อ่า ไปกลับนะครับ ไปเช้า แล้วก็กลับเที่ยง กลับเที่ยงมากินข้าว แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ไป ไปเรียนต่อตอนบ่ายนะครับ กลับมาผมก็บ่เคยมาจักเทื่อผมก็เลย ตามน้องๆมา แต่ว่าบ่รู้ไปไสไปแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ พามาชมบรรยากาศ หมู่บ้านเดี๋ยวถ้ามื้อหน้ามีโอกาสเดี๋ยวสิกลับมาใหม่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ